เมื่อสักครู่อีกแล้วครับเกม Crash Hang ไป ไลฟ์อยู่ลงมาชั้น C หรือชั้น G นะครับ เกม hang เลยนะครับ ตกใจครับก็เลย loongnoo กลับมาแจ้งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลองดูสิครับว่า เดี๋ยวคงจะปิดไลฟ์ละแต่ว่าลองดูสิถ้าเรา จะเริ่ม ปริศนาขึ้นลิฟต์กันเนี่ยจะเป็นยังไง จะเริ่มตรงไหนหรือว่าตั้งแต่ขึ้นลิฟต์ พรุ่งนี้เราจะเริ่มกันประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว คุณผู้ชมจะงงว่า ทำไม loongnoo หายไปโอ้มา 78% ของเกมแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มกันจากตรงนี้นะครับปริศนาลิฟต์หวังว่า หลังจากที่ ปริศนาหลอดไฟ <laughs> ครับ โอเคครับ เอาละใช่ครับเกม Crash ครับเกม Crash แล้วก็ ต้องมาเริ่มขึ้นต้นลิฟต์ใหม่ loongnoo ก็เลยกลับมาไลฟ์แจ้งว่าพรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มไขปริศนาอันนี้กันดีกว่า พอวันนี้ก็ชั่วโมงกว่าแล้ว เริ่มเหนื่อยล้าเริ่มเครียดนะครับพรุ่งนี้ก็ประมาณ นี้นะครับเหมือนเดิมทุ่มนิดๆก็กลับมาไลฟ์แล้วก็ไขปริศนาลิฟต์ของเกม MADiSON ผีสิงนะครับซึ่งตอนนี้ก็70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว พรุ่งนี้คาดว่าน่าจะจบเกมแล้วนะครับ แล้ว loongnoo มี เตรียม จะไลฟ์เกมต่อไปหลังจากจบเกมนี้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าน่าจะเป็นเกมอะไร ครับก็มาติดตามตอนต่อไปของเกมผี MADiSON กันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ ยังไงฝากคลิปอื่นๆของ loongnoo ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ยากจริงๆนะเนี่ยนะปริศนานะ <laughs> บ๊ายบายครับ